สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ อันนี้ก็ โบมา นา ไม่ได้มานานหรอก พูดยังไงอะมาเผาขยะนะคะ ใกล้นานะคะทุกคน ดูพ่อยอดนะคะ ยิงปุ๋ยเองค่ะ ยิงปุ๋ยนี่เราซ่อมแซมนะคะ ซ่อมแซมอันไหนที่มันเหลือง อันไหนที่มันไม่ค่อยสวยนะคะ เราก็จะมาซ่อมแซมมันนะคะทุกคน โอ้ไปแล้วนะคะ ก็ เครื่องก็แบกที่สามแล้วนะคะ ถังที่สามแล้วนะคะทุกคน เป็นลูกเศร้าไฮเศร้าหน้าค่ะพี่น้องก็มาอยู่ไฮอยู่หน้านะคะ สี สีไปอยู่ไสไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกไปแล้ว ไปแล้ว สิไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะคะหรือสิไปเฮ็ดงานอยู่ต่างแดนต่างไกลนะคะ ไกลบ้านไกลซองนะคะ สิบปีลำเศร้าปีลำเฮ็ดงานดีปานใดพี่น้องเอ้ยกลับมาเฮ็ดงานอยู่บ้านเฮาก็อาชีพพ่อแม่เฮานะคะเฮ็ดไร่ไถนาคือเก่านะคะ เพราะว่า เราเป็นเอ่อกระดูกสันหลังของประเทศนะคะ ประเทศชาตินะคะคันบ่มีชาวนานะคะเฮาก็บ่ได้กินข้าวนะคะพี่น้อง ต้องเป็นอาชีพที่เอ่อสุจริตแล้วก็เป็นอาชีพที่จงภูมิใจนะคะไผได้เฮ็ดอาชีพนี้นะคะ เป็นอาชีพมาตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ตาแต่ย่าแต่ตาทวดยายทวดแต่บรรพบุรุษเฮามานะคะ พี่น้องก็อาชีพแต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงนะคะก็คือเอ่อแต่กี้เฮาดำเอาเนาะค่ะ มันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัยของมันนะคะ แต่โบเกิดทันอยู่ค่ะ เอาควายไถเอางัวไถนะคะ เกิดทันอยู่นะคะก็ได้ใช้ได้ไถเองอยู่นะคะ มากะมาปุ๊บเราก็มีรถไถนาเดินตามนะคะ แต่สมัยพ่อสมัยแม่เฮาเนาะสมัยเอ่อหลายปีละละพี่น้องไถนาเดินตามปุ๊บมารถไถนั่งขับนะมีแต่กี้เฮาดำเอาเนาะพี่น้องเนาะอ่าสมัยนี้กะอ่าสมัยขึ้นมาดีขึ้นมาแน่มันมีเครื่องดำนานะคะ มีเครื่องดำนานะคะ ถัดกลับมากับเครื่องหยอดเขาเครื่องว่านเขาโอ้สารพัดพี่น้อง จะเป็นคนไทยนี่คิดนะคะ คิดอ่าประยุกต์ใช้ดัดแปลงมานะคะตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาอำนวยความสะดวกให้เฮาเฮ็ดนาได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะที่จงภูมิใจเถิดนะคะ เกิดเป็นลูกชาวนานะคะบ่มีอดค่ะพี่น้องอยู่ไสบ่มีอดนะคะ เรากะเราก็มาถือ <laughs> รองเท้าไปให้พ่อนะคะ เผาขยะอยู่ริมทางพี่น้อง หน้านี้เป็นข้าวมะลินะคะ พ่อซื้อสามไร่ค่ะ โอ้ จักไรวะ เออแมนค่ะ สามไร่นะคะ แปลงเดียวเนี่ย ก็ เฮ็ดจั่งใดได้แล้วเนาะพี่น้อง ไปไสมาไสค่ะ ไปไสล่ะแล้วสิย่างไปไสล่ะ ข้อยก็ถือเกิบท่าเลานะคะพี่น้องอยู่ร่มซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดีนะคะที่สมัยนี้เด็กเกิดขึ้นมาบ่ได้ดำนานะคะ สำบายไปอย่างนะคะ สมัยโบนี่อุ้ยดำนาเอาพี่น้องเอ้ยตากแดดตากนายนะคะหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้องเอ้ยซะกว่าสิได้เงินเขานะคะวันละร้อยห้าสิบบาทนะโบเคย ดำนารับจ้างนะคะเกี่ยวข้าวรับจ้างอีกพี่น้อง แต่สมัยนี้เนาะเพิ่นมีรถเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องเอาเกี่ยวเกี่ยวเอานะคะ มีรถเกี่ยวข้าวขนข้าวโอ้จะแม่นดีคักสมัยนี้ นะคะ เบิ่งพ่อยอดขยันนะคะ ขยันแฮงค่ะ จะแม่นอันบ่แปลกใจที่เลารวยนะคะ โบบ่แปลกใจที่เพิ่นรวยนะคะเพิ่นมีทุกอย่างนะ ญ้อนเพิ่นขยันนะคะขยันเฮ็ดขยันสร้าง การลงทุนมีความเสี่ยงสูงแต่เรากล้าลงทุนนะ แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่กล้าลงทุนนะคะ แต่สำหรับพ่อยอดแล้วถึงไหนถึงกันค่ะ เรื่องอ่า เฮ็ดไร่ไถนานะคะ ลงทุนเพราะว่า อาชีพ โบเฮ็ด อันพ่อยอดนี่เพิ่นเฮ็ดอันนาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอาชีพนะคะ บ่แม่นอาชีพเสริมบ่แม่นอาชีพนี่อาชีพหลักเลยเฮ็ดเป็นธุรกิจนะคะ ขายข้าวขาย ก็คือมีรถเกี่ยวเนาะพี่น้องมีรถไถรถเกี่ยวเจ้าของนะคะ ไว้รับจงรับจ้างเพิ่น เบิดหน้าเกี่ยวข้าวก็มีอาชีพรับรองก็คือ ฆ่างัวฆ่าควายนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยเราอย่าไปดูตอนที่เขามี นะอย่าอิจฉาเขาเวลาเขามีนะคะให้เบิ่ง ตอนที่เขาเฮ็ดนะคะว่ากว่าเขาสิได้มาแต่ละบาทกว่าเขาสิรวยมานี่ เขายากลำบากส่ำใดนะคะกว่าจะได้มาแต่ละบาทหยาดเหงื่อเขานี่ ได้มานี่โอ้เมื่อยคักนะคะพี่น้องสิบบาทยี่สิบบาทก็เอาคือโบว่านะคะ บางคนอิจฉาโอ้ยผู้นั้นก็ว่าเออได้ ดีเนาะได้อั่นพ่อปู่แม่ย่ารวยนะคะ หนูจะบอกว่าพ่อปู่แม่ย่าเลารวยแต่กี้เลาก็ จนมาก่อนนะคะเลาก็ เฮ็ดงานลำบากมาเราอย่าไปแนมเพิ่นตอนที่เพิ่นรวยนะคะเราแนมเพิ่นตอนที่ เพิ่นลำบากกว่าเพิ่นสิมีเท่าทุกมื้อนี้ได้นะคะกว่าเพิ่นสิสร้างเนื้อสร้างตัวมาฮอดปัจจุบันนะคะ ถึงพ่อปู่แม่ย่าสิรวยนะคะ โบก็ต้องมานับหนึ่งใหม่เนื่องจากว่าผัวบ่ได้รวยนำพ่อปู่พ่อย่านะคะพี่น้องเฮาก็มาเฮ็ดมาสร้างนะคะสร้างครอบครัวเฮาอีก อีกครอบครัวหนึ่งนะคะ ของพ่อปู่แม่ย่าเราก็เป็นครอบครัวเรานะคะ แต่ว่าเราเฮ็ดเราสร้างไว้ก็เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตนะคะพี่น้อง ในอนาคต บ่มีผู้ใดดอกค่ะ รวยสิบล้านพันล้านตายไปแล้วสิหอบไปเบิดบ่มีหรอกค่ะเราเฮ็ดคิดทบทวนไตร่ตรองรอบคอบเบิดนะคะกว่าสิเฮ็ดหยังแต่ละอย่างนะคะเช่นคอกควายขุนนะคะเฮ็ดไว้สืบทอดต่อไปนะคะ อ่าสาวนุ่นบ่สาวนุ่นก็เสี่ยเนกบ่เสี่ยเนกก็อ่าเสี่ยนกนะคะก็ช่วยกันบริหารสร้าง อ่าต่อยอดไปข้างหน้านะคะให้เกิดกำไรนะคะ คือเงินหนึ่งเพิ่นลงทุนให้เฮานะคะเฮาต้องรู้จักเฮ็ดนะคะรู้จักสร้างรู้จักต่อยอดไปข้างหน้านะคะ สิมาว่าโอ้ข้อยบ่เฮ็ดแล้วของผู้นั้นผู้นี้บ่ได้นะคะเฮาต้อง คิดบวกนะคะทุกคนเราทำเราก็ได้นะคะเขาทำเขาก็ได้โอ้ตรงหม้องนี้พ่อได้เอากระสอบ กระสอบมากั้นน้ำไว้อยู่พี่น้อง บางคนก็อิจฉานะคะ บ่ต้องอิจฉาหนูเด้อบ่ต้องอิจฉานะคะ ที่ หนูมาอยู่นี่หนูก็บ่ได้ว่าหนูรวยนะคะหนูก็ไม่ได้รวยนะคะแค่พอมีพอกินเฮ็ดซุมื้อตามปกติคือคนผู้อื่นเฮ็ดนั่นล่ะค่ะ มีหนี้เหมือนกันนะคะมีหนี้นะคะพ่อก็มีโบก็มีโบก็เป็นหนี้พ่อแม่นะคะทุกวันนี้ เนื่องจากว่าเอาเงินแกมาหมุนเนาะคะทำรถเนาะทุกคน ถ้าเราไม่มีหนี้มันก็ไม่มี สิ่งกระตือรือร้นให้เฮานะคะ เป็นสิ่งที่แบบกระตุ้นให้เฮาเฮ็ดงานเฮ็ดการเท่าคุมื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ฝึกให้เฮาอดทนนะคะโอ้ยย่างไปย่างมากบักหญ้าปักขา บักหญ้าปักขานะคะพี่น้อง นี่ เร็วเร็ว คุณย่างมาแล้วพี่น้อง <laughs> เห็นบ่ล่ะพี่น้อง พ่อเฒ่าเห็นลูกไผ่เบิ่ง นะคะ เออเก็บบักหญ้าก่อนพี่น้องเอ้ย เผาขยะอยู่นี่นะคะขอบสระนะคะพี่น้อง นั่งถาจนไฟมันดับแล้วค่ะมันไหม้เบิด จังเมื่อนะคะ มาแล้วค่ะแกเดินมารองเท้าแล้ว คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน คลิปนี้ก็ นั่นแหละค่ะ สบายดีสวัสดีค่ะ